Breaking News ข่าวใหญ่อนิเมะวันพีซนั้นเตรียมงดยาว หก เดือนกลับมาฉายอีกทีเดือน สี่ ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า รอกันรากงอกเลยละสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอัปเดตข่าวใหญ่ละกันนะครับสำหรับอนิเมะวันพีชเพราะว่าล่าสุดนะครับได้มีการประกาศข่าวใหญ่ว่าอนิเมะวันพีชนั้นจะงดยาวประมาณ หก เดือนนะครับก็คือจะกลับมาอีกทีนึงในเดือนที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้าเลยนั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เลยสำหรับเด็กหนวดอย่างพวกเรานะครับที่มีกรี๊ดกราดกันบ้างแหละครับว่าทำไมอนิเมะวันพีชเนี่ยถึงได้งดนะครับเป็นเวลา หก เดือนนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยทางทีมงานนั้นอยากจะพัฒนานะครับตัวอนิเมะให้ดีมากยิ่งขึ้น ก็อย่างที่เรารู้แหละครับว่าในยุคสมัยปัจจุบันนี้นะครับอนิเมะหลาย ๆ เรื่องนั้นโอ้โหงานภาพดีเหลือเกิน คือมันพัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับจากเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้ว หรือแม้กระทั่งอ่ะยาวๆไปเลย ยี่สิบ ปีที่แล้ว คืองานภาพนั้นมันไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับจนทำให้เหมือนกับเรานั้นเนี่ยแทบจะดูไม่ได้แตกต่างจากการดู movie นะครับอนิเมะสักเรื่องหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับแต่นั่นแหละครับอย่างที่เรารู้ว่าวันพีชในปัจจุบันนี้ถามว่าพัฒนาขึ้นมาบ้างหรือเปล่า เอาจริง ๆสำหรับผมนั้นก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วบ้างนะครับเมื่อเทียบนะครับอ่ะผมไม่ต้องเทียบไปไกลเลยจากภาคเดดโรซ่าเงี้ยอ่ะมาถึงตอนนี้สำหรับผมผมมองว่ามันก็พัฒนาขึ้นมาแล้ว แต่ก็มีหลายจุดบางจุดนั้นนะครับที่ยังต้องแก้ไขปรับปรุง เพราะว่าบางสิ่งที่พัฒนามาอาจจะยังไม่ดีมากเพียงพออ่ะอย่างเช่นนะครับที่ทุกคนนั้นบ่นแหละเกี่ยวกับเรื่องนะครับเอฟเฟกต์นะครับของอนิเมะวันพีซนะครับจริงๆมันมาตั้งแต่วาโนะแล้วแต่เนี่ยผมมองว่าภาคเอเคนั้นโอ้โหมันดูแบบอลังการงานสร้าง แต่มันดูเยอะเกินหรือว่าล้นเกินนะครับจนทำให้นะครับส่วนของอนิเมะวันพีซนั้นโอ้โหมันดูแบบไม่ใช่วันพีซอ่ะมันดูแบบเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย feel แบบเหมือนเราดูดราก้อนบอลน่ะคือคือมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมเกินไป ซึ่งจุดนี้เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนนั้นก็บ่นนะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับมังงะแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้น มันทำให้การตีความหรือความเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องวันพีซนั้นเนี่ยว่าใช้พลังนู้นพลังนี้ไปเนี่ยมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าทางทีมงานนั้นน่าจะมีการแก้ไขหรือปรับปรุงไม่ใช่น้อยเลย เพราะบางสิ่งบางอย่างนะครับมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับมันก็ต้องมีความพอดีประมาณนึง แต่ผมขอพูดก่อนแล้วกันนะว่านะครับเราจะไปเปรียบเทียบอนิเมะวันพีซนะครับเทียบเท่ากับอนิเมะเรื่องอื่นไม่ได้นะที่เขาทำเป็นทีละซีซั่นซีซั่นไปนะครับเพราะอนิเมะที่เป็นซีซั่นซีซั่นนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วงานต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีเวลาในการทำทำเสร็จแล้วค่อยปล่อยให้พวกเราได้รับชม แตกต่างจากอนิเมะวันพีซที่ยิงยาวมาหลายปีนะครับก็คือไม่มีหยุดเลยล่ะไม่มีพักจึงทำให้ด้วยกรอบเวลาที่มันน้อยขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องเห็นใจทางทีมงานอนิเมะวันพีซด้วยว่าพวกเขานั้นจะทำให้งานดีเลิศประเสริฐศรีเทียบเท่ากับอนิเมะเรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องยาก แต่เหตุผลตรงนี้ผมขอพูดก่อนแล้วกันว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลนะที่ทีมอนิเมะวันพีซนั้นจะมาพูดว่าเอ้ยเพราะเพราะว่าเวลาผมน้อยเนี่ยผมก็เลยทำได้แค่นี้ คือโอเคมันเป็นจุดที่เข้าใจนะครับแล้วก็น่าเห็นใจด้วยแต่ด้วยความเป็นโลกของความเป็นจริงแล้วด้วยความเป็นมืออาชีพเขาวัดที่ผลงานนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าผลงานมันแย่จริงๆอ่ะก็ต้องยอมรับนะครับแต่ถามผมนะอย่างที่ผมพูดว่าอนิเมะวันพีซอ่ะมันดีกว่าแต่ก่อนมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ถ้าเทียบนะครับกับอนิเมะเรื่องอื่นนั้นอ่ะเป็นจุดหนึ่งที่เรานั้นก็ต้องพูดตรงๆว่าก็อาจจะยังไม่เทียบเท่าสักเท่าไหร่ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยใครจำกันได้ อนิเมะหนึ่งเรื่องนั้นเนี่ยมันจะมีแบบว่าตอนเสริมขึ้นมาเยอะๆนะครับหรือนะครับจะมีฉากย้อนอดีตเยอะๆคือเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนนะครับในส่วนของมังงะสักเท่าไหร่เอาง่ายๆแหละมันก็คือการยืดอย่างหนึ่งแต่ในยุคสมัยปัจจุบันผู้ชมอนิเมะนั้นต้องการเนื้อเรื่องอนิเมะให้ตรงกับมังงะแบบเป๊ะๆเลยก็คือมังงะมีเท่าไหนก็เอาเท่านั้นจึงทำให้จุดนี้นะครับทีมอนิเมะนั้นก็ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงตามยุคสมัยนะครับจริงๆวันพีซช่วงหลังอะสำหรับผมผมมองว่าตอนเสริมเนี่ยก็แทบไม่มีแล้วนะหรือนะครับมีการเพิ่มเติมหรือยืดอะไรนั้นก็น้อยลงนะแต่ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ได้มากมายอะไรแต่เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงในจุดนี้หรือจะมีอีกหนึ่งเหตุผลก็คือถ้าเทียบปัจจุบันแล้วเนื้อหาของมังงะวันพีซนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ากำลังถูกจี้ตูดเลยเมื่อเทียบกับอนิเมะคืออนิเมะเนี่ยมันอยู่ช่วงกลางๆของ เอเค แล้วใช่ไหมมันใกล้มากเลยนะกับส่วนของมังงะที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับภาคเอลบัฟและช่วงหลังๆอาจารย์โอดะนั้นก็หยุดบ่อยมากๆเลยในการทำมังงะวันพีซนะครับเลยทำให้เนื้อเรื่องมันค่อนข้างชิดเกินไปการหยุดไปหกเดือนนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าทำให้นะครับมังงะก็ไม่ต้องเร่งมากเกินอนิเมะนั้นนะครับก็ไม่ต้องตามจี้ตูดมากเกินไปนะครับเพราะว่าการตามจี้ตูดมากเกินไปนั้นก็ไม่ได้เกิดผลดีขนาดนั้นหรือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่อาจจะมีการเพิ่มเติมมาพัฒนาให้มันดีมากยิ่งขึ้นให้เข้ากับยุคสมัยนะครับอ่ะอย่างเช่นเรื่องเพลงนะครับหลังๆเนี่ยจะมองว่าเพลงของวันพีซนั้นเนี่ยไม่ค่อยปังนะเทียบเท่ากับยุคแรกๆคือไม่ได้เป็นภาพจำเท่าไหร่นะครับผมมองว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในจุดนี้เพราะว่าเพลงเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้อนิเมะนั้นนะครับเกิดกระแสในวงกว้างหรือนะครับมีความโด่งดังมากยิ่งขึ้นซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ห้ามมองข้ามเป็นอันขาดและอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นจุดสำคัญด้วยหากใครได้ติดตามมังงะวันพีซก็จะทราบแหละครับว่าเนื้อหาของเอ็กเฮดหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการย้อนอดีตของตัวละครที่เรานั้นจะต้องร้องไห้แน่นอนหรือการต่อสู้ในเอ็กเฮดนั้นจะเป็นการต่อสู้นะครับที่มันระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็คือเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่เลยเอฟเฟกต์นั้นจะต้องมาแบบรัวๆมากๆเลยนะครับการหยุดพักครั้งนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมนั้นต้องประชุมแหละครับว่าอ่ะส่วนของอนิเมะวันพีซหลังจากนี้จะไปในทิศทางไหนนะครับและนะครับจะทำให้งานนั้นดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันเพราะหลังจากนี้นะครับผมมองว่านะครับหากทำเป็นรายสัปดาห์ต่อๆไปแล้วก็อาจจะทำให้คุณภาพนั้น drop ลงไปเยอะนะครับการหยุดพักก่อนเพื่อนะครับรีปรับปรุงทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีและผมมองว่าทีมงานนั้นเขาก็ฉลาดมากเพียงพอว่าทำแบบนี้นั้นน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับด้วยยุคสมัยต่างๆด้วยอะไรต่างๆหากนะครับยังยื้อต่อไปคิดว่าเออก็ทำต่อไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกมีหวังโดนด่าเละแน่นอนนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงต่างๆมันก็ต้องมีการเช็ค feedback อะไรต่างๆด้วยนะครับและการหยุดครั้งนี้นั้นจะทำให้นะครับเหมือนเป็นการ refresh นะครับพลังงานของทีมงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันแต่การหยุดครั้งนี้จะไม่ได้หยุดเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการหยุดนะครับช่วงปลายๆเดือนนะครับยี่สิบเจ็ดตุลานี้นี่แหละและทีนี้นะครับถามว่าจะมีอะไรมาแทนหรอสำหรับวันพีชก็ส่วนที่มาแทนนั้นเนี่ยจะเป็นอนิเมะวันพีชเหมือนเดิมแต่นะครับจะเป็นการทำใหม่ก็คือเป็น remaster ใหม่ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโดยจะเป็นการ remaster นะครับของภาคเกาะมนุษย์เงือกโดยหลักๆแล้วที่เขามีการ re ปรับนั้นจะมีการปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ปรับปรุงลายเส้นเอฟเฟกต์แสงเงานะครับให้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อนิเมะเนี่ยภาคเกาะมนุษย์เงือกนั้นเดิมทีจะมี ห้า สิบเจ็ด ตอนใช่ไหมก็จะถูกตัดออกมานะครับ feel แบบเหมือนเราดูดราก้อนบอลแซดไคอ่ะก็จะให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ตอนเท่านั้นคือเอาง่ายๆเนื้อเน้นๆเลยนะครับมีแค่เฉพาะส่วนของเนื้อหามังงะเท่านั้นนะครับแล้วก็จะไม่มีการเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นเพื่อง่ายและการสำหรับใครนะครับที่ติดตามเออจะได้ไม่งงว่าเฮ้ยส่วนนี้มันมีส่วนมังงะหรือเปล่าอนิเมะหรือเปล่าและก็จะมีการเปลี่ยนนะครับก็คือจะรองรับในระบบเสียงอย่าง Dolby Atmos ด้วยนะครับซึ่งจริงปัจจุบันนี้สำคัญมากๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องระบบเสียงแล้วก็เพลงปิดนั้นก็จะมีการเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะมีการเริ่มต้นขึ้นนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผมนั้นได้กล่าวไปนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่แล้วก็เป็นการ remaster นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าการ remaster ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับหมายความว่านะครับก็คือแฟนๆตอบรับดีกระแสดีนะครับก็อาจจะมีการ remaster ต่อไปอีกนะครับจริงๆเนี่ยวันพีซมันก็จะมีการ re นั่นแหละใน Netflix นะครับแต่อันนั้นผมมองว่าอาจจะเป็นการ re ในอีกรูปแบบนึงแล้วก็ทำอีกนี้อีกรูปแบบนึงนะครับก็สองเวอร์ชันเลยทุกคนได้รับชมยังไงก็แล้วแต่อ่ะเราก็ต้องรอดูนะครับว่าการปรับปรุงครั้งใหม่นี้ของอนิเมะวันพีซจะเป็นอย่างไรส่วนใครที่ด่าอาจารย์โอดาว่ายืดทำไมทำไมต้องรอให้ผมตายก่อนเหรอผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอนิเมะนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอาจารย์โอดาให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอาจารย์โอดานั้นก็คือขายลิขสิทธิ์ให้ทีมอนิเมะทำไปแล้วเหมือนกับตอนเนี้ยหมูเด้งกำลังดังใช่ไหมเหมือนเขาขายลิขสิทธิ์ให้ไปทำเสื้อหมูเด้งอ่ะอาจารย์โอดานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่ไปทำอะไรแล้วก็คือแล้วแต่จะทำอะไรเลยก็คือขายสิทธิ์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนนะครับไอ้ที่ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยที่มันเนี่ยว่ายังคงดีอยู่ยังคงเดิมอยู่ก็คือเขาเคารพในตัวของอาจารย์นะครับมันก็ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งนั้นก็ทำมาเพื่อจะขายฝ่ายหนึ่งนั้นนะครับก็พัฒนางานของตัวเองอย่างส่วนของมังงะไปต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคนคอมเมนต์เยอะไงผมก็ชี้แจงว่าอนิเมะก็ส่วนอนิเมะมังงะก็ส่วนมังงะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยยังไงอนิเมะมันก็จบหลังมังงะอยู่แล้วเราไปซีเรียสตรงมังงะดีกว่าว่ามังงะจะจบตอนไหนนะครับเพราะมังงะจบตอนไหนปั๊บอนิเมะนั้นเดี๋ยวเขาก็เร่งมาให้จบตามแน่นอนให้ทุกคนนั้นได้รับชมนะครับบอกว่าทุกคนนั้นจะเฝ้ารอแล้วกันเนาะสำหรับการกลับมาครั้งใหม่ในเดือน สี่ ปีหน้านะครับสำหรับอนิเมะวันพีซนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ